หนึ่งสองสาม เฮ้ย secret
何？
สวยไหมเพื่อน สวัสดีครับ ผม Ingphu.Ambass นะครับวันนี้ครับเราจะมารีวิวลิปออย Love Potion นะคะผมสั่งมาเป็น 08 หรือว่าสี Jupiter นะคะเพื่อนๆเป็นสีที่พี่มาริโอใช้นะคะเพื่อนๆแล้วเขาก็จะมีจุ่มพวงกุญแจด้วยนะคะเพื่อนๆผมอยากได้เป็น secret Moon แล้วก็ Earth ค่ะเพื่อนๆเรามาเริ่มแกะกันเลยครับ มาแกะกันให้ดูก่อนนะคะเพื่อนๆผมอยากได้ตัว secret มากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่น่าจะใช่ secret ครับหนึ่งสองสาม เฮ้ย secret
何？
นี่ค่ะเพื่อนๆผมได้เป็นตัว secret แล้วค่ะเพื่อนๆนี่ ดวงดีมากเลยนะคะเพื่อนๆมันเป็นรูปหัวใจแต่เหมือนแบบรวมทั้งจักรวาลนะคะเพื่อนๆเห็นไหม แล้วก็ตรงนี้นะคะเพื่อนๆมันสวยมากเลยนะครับเขาเก็บรายละเอียดได้แบบ เนียนกริบมากๆเลยนะเพื่อนๆนี่ครับ นี่ อ่ะต่อไปเราจะมารีวิวลิปกันก่อนเลยนะคะเพื่อนๆ
Let's go!
นี่ค่ะเพื่อนๆมันจะเงามากๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่
Wow!
เห็นไหม Love Potion Galaxy Gloss ด้านล่างก็จะมีเขียนด้วยนะคะว่า Jupiter 08 เห็นไหม นี่ อ่ะ เราจะมาลองกันเลยค่ะเพื่อนๆ มันแกะง่ายมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่ อ๋อ นี่ค่ะเพื่อนๆเหมือนเขาจะเปลี่ยนหัวแปรงนะคะเพื่อนๆทำให้เข้ากับ ตรงปากมากขึ้นนะคะเพื่อนๆนี่ เราจะมาลองทากันเลยครับ ได้ไหมครับเพื่อนๆผมไม่เห็นนะ สวยไหมครับเพื่อนๆแต่ผมจะลองมาใส่กับพวงกุญแจนะคะเพื่อนๆว่าเป็นยังไง
Yes!
ดีใจมากเลยค่ะเพื่อนๆได้ secret เลย นี่นะคะเพื่อนๆผมทำการใส่พวงกุญแจแล้วค่ะเพื่อนๆมันน่ารักมากเลยนะคะเพื่อนๆแล้วผมก็ได้ secret ด้วยครับดีใจมากๆเลยนี่ นี่นะคะเพื่อนๆสวยมากเลยครับ นี่ครับแล้วด้านหลังก็จะมีเขียนด้วยนะครับว่า Love Potion ครับเพื่อนๆตรงนี้เห็นไหม สวยมากๆเลยครับเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวให้คุณแม่ซูมอีกทีครับ มันจะเป็นแบบดาวแบบกาแล็กซี่จักรวาลนะคะเพื่อนๆเห็นไหมมันสวยมากเลยครับเพื่อนๆและดีใจมากเลยได้ secret ครับแล้ววันนี้ก็จบการรีวิวของเราไปเท่านี้สวัสดีครับบ๊ายบาย